สวัสดีครับเอ่อผมชื่อครูโจ้นะครับ ชื่อเต็มๆว่านิพนธ์วรรณมหินนะครับ เป็นประธานกรรมการของบริษัท Variety Dance การทำงานของผมกับ Variety Dance เนี่ยมีมานานแล้วนะครับถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ผลงานก็มีมากมาย คุณภาพที่ทำให้ลูกค้าชื่นชมแล้วก็ไว้วางใจก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็การตรงต่อเวลา งานที่ทำก็คือตั้งใจทำเต็มที่นะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นหลักสำคัญสำคัญของทุกสถานที่ทุกงานทุกประเภทนะครับ ก็คือมีความตั้งใจและมีความมั่นใจ แล้วก็ซื่อตรงต่อลูกค้า งานทุกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง บาท หรือว่าร้อยบาท หรือว่า หนึ่งแสน หรือว่า หนึ่งล้าน ก็ควรทำให้เต็มที่มากที่สุดนะครับ นี่คืองานที่พี่โจ้ทำและพี่โจ้รักนะครับ ก็รู้สึกว่า งานที่ได้รับจากลูกค้าทุกงาน มันเติมเต็มชีวิตของคำว่าแดนเซอร์ เพราะว่าก่อนจะมาเป็น choreograph เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท ผมเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะครับ ก็เคยผ่านผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความรู้สึกของความเป็นแดนเซอร์มาก่อนเหมือนกันนะครับ เมื่อได้โอกาสที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของวงการแดนเซอร์ ก็ทำให้เต็มที่ที่สุด ไม่เคยสักครั้งหนึ่งที่จะทิ้งงานนะครับสำหรับผมนะครับ ไม่เคยไม่เคยทิ้งงานของลูกค้าเลย ไม่ว่างานของลูกค้าจะมากหรือจะน้อย เงินมากหรือเงินน้อย ก็ทำเต็มที่ที่สุด ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับว่าในหลักการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ต้องซื่อสัตย์กับงานนะครับ มีความมั่นใจ แล้วก็ให้ความไว้วางใจกับลูกค้าให้มากที่สุด ก็จะประสบความสำเร็จเอง หลักง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนเรื่องหลักๆรองลงมาก็คือเป็นเรื่องของบุคลากรคำว่าแดนเซอร์อาชีพ หรือคำว่าบริษัทที่มีแดนเซอร์อยู่ในทีม มันเป็นความรู้สึกที่มีความมั่นคงต่อลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าต้องการคนประมาณสัก สิบ คน สิบห้า คน ในกรณีที่เป็นแดนเซอร์ฟรีแลนซ์หรือเป็นบริษัทที่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ ในบางครั้งที่ต้องการลูกค้าต้องการประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คน ในกลุ่มทีมหรือที่เป็นบริษัทก็จะมีความจัดหาได้ง่ายกว่า ส่วนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะหาได้ยากกว่า ง่ายๆเลยก็คือว่าความความมั่นใจของตัวลูกค้าจะเกิดขึ้นกับบริษัทเราค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเรามีทีมเวิร์กที่ดี แดนเซอร์ที่อยู่กับพี่โจ้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแดนเซอร์ที่มีอาชีพที่ดีนะครับ เป็นบุคลากรที่ดี มีความซื่อตรง มีความมั่นคง แล้วก็คือทุกคนจะมีความมั่นคงในอาชีพของตัวเองแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะต้องฝึกซ้อมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เช่นเข้าคลาสทุกวันจันทร์อังคารพุธเพื่อจะให้ร่างกายมีเขาเรียกว่า คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมที่ทำงานเราเหมือนกับฝึกเหมือน warm up อยู่ตลอดเวลา พอลูกค้าต้องการปั๊บเราก็ใช้ได้ทันที ไม่ต้องมานั่งฝึกซ้อมแดนเซอร์ที่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่ อันนี้คือข้อได้เปรียบของแดนเซอร์ที่เป็นเอ่อกลุ่มที่เป็นบริษัทนะครับ คือสามารถที่จะรองรับงานของลูกค้าได้ทุกประเภทและทุกชนิด มันสำคัญมากนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆรองลงมาก็คือเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งในตัวบริษัทของเราก็มีพร้อมมากมายอยู่แล้ว เนื่องจากว่าประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยคือมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เสื้อผ้าหรือ costume ต่างๆ แต่งหน้าทำผมก็มีทีมงานที่พร้อมนะครับมากมาย แล้วก็เสื้อผ้าก็มีเยอะค่อนข้างมาก หลากหลายรูปแบบนะครับ การลงทุนของเสื้อผ้านี้ถ้าตั้งก็คงประมาณประมาณสักสิบล้าน คิดว่านะครับตอนนี้ที่ทำมาตั้งแต่เริ่มเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็จะไม่เหมือนเด็กๆใหม่ๆ เอ่อเข้าทีมปุ๊บเสื้อผ้านี้ก็จะต้องไม่ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ จะน้อยจะมีเสื้อผ้าที่ทันสมัย แล้วก็เป็นแบบวัยรุ่นธรรมดาส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันต้องลงทุนค่อนข้างมาก แต่ทางเราเนี่ยคือถือว่าได้เปรียบแล้ว เพราะว่าอยู่ในวงการนี้มานานนะครับ เมื่ออันดับแรกๆที่ทำมาก็คือรู้สึกว่าเอ่อเรื่องของการให้งบเรื่องประมาณเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่กับลูกค้านะครับ ลูกค้าจะให้งบมาค่อนข้างเยอะ แต่สมัยปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยลงน้อยลง เนื่องจากว่ามีการแข่งขันการตลาดมากขึ้นนะครับ เรื่องของส่วนอื่นๆปัจจัยที่ทำให้เกิดการผันผวนนะครับ ก็เป็นเรื่องของ demand supply ปกติของการตลาดทั่วๆไปนะครับ ทุกสาขาทุกอาชีพมีหมดนะครับ ก็คือว่าความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันเนี้ยมีน้อยลงพูดตรงๆนะครับ ทางด้านเรื่องของการแดน ปัญหาของการที่ทำให้ลูกค้าใช้น้อยลงก็คือความ พูดว่า คือมันเหมือนกับว่าบางครั้งในการที่เราใช้อะไรประจำประจำบ่อยๆ หลายๆ ครั้งทุกๆงานทุกๆงานทุกๆวันเนี่ย มันจำเจและมันซ้ำซาก มันยังไม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในวงการแดน แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าแดนเซอร์ส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะตัดราคากันเองนะครับทำให้แบบว่าคุณภาพของตัวงานมันลดลงด้วย โดยธรรมชาติของมันเองเลยนะ มันเป็นกลไกการตลาดเลยว่า ถ้าลูกค้าให้เงินน้อยแดนเซอร์ก็ทำงานให้น้อยอยู่แล้วถ้าแดนเซอร์ให้เออถ้าลูกค้าให้เงินมาก คนที่ทำงานทางด้านนี้ก็จะให้ปริมาณงานที่มากอยู่แล้ว แต่พอดีมันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าทุกๆคนเกิดมาในช่วงปีพศนี้พอดีนะนักเรียนที่เรียนจบทางด้านศิลปกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬานะครับมสว ก็เรียนจบแล้วก็อยากมาทำงานประเภทนี้ มันเป็นจริงๆแล้วไม่ใช่การตัดราคาครับ เพราะว่าอย่างตัวพี่สมมติว่าเมื่อก่อนเคยรับงานประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อ job ใช่ไหมครับ ก็เด็กๆสามารถรับได้ แปดหมื่น ต่อ job ซึ่งบางทีก็ หกหมื่น บางทีก็ ห้าหมื่น เราเข้าใจเพราะว่าเราเคยเป็นเด็กรุ่นน้องๆมาก่อน ว่าถ้ามีงานให้ทำเราก็ต้องทำอยู่แล้ว อันนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้รักษาคุณภาพของงานให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ งานทุกงานที่ผ่านมือน้องๆทุกคนนะครับ อยากให้ตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ เรื่องตัวงานเนี่ยไม่เป็นไรอยู่แล้ว และเรื่องราคาก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันเป็นงานที่ลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะใช้แดนเซอร์กลุ่มไหนหรือว่าทีมไหน ขึ้นอยู่กับคุณภาพจริงๆ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีเยอะก็ถือว่าช่วยกัน เราต้องช่วยกันดีกว่า ถ้าน้องๆที่ที่ฟังฟังครูพูดอยู่นะครับ อยากให้พยายามพัฒนาทีมของตัวเอง หรือพัฒนาตัวเองให้มากๆนะครับ เพื่อจะให้แดนเซอร์ของเมืองไทยเนี่ยยกระดับและมาตรฐานขึ้นเข้าเท่าเทียมกับประเทศอื่นๆ นานาประเทศนะครับ ที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงเราไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์สิงคโปร์หรือว่าญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็ล้าหลังเราพูดตรงๆก็สุดๆนะครับ ล้าหลังมากนะครับ ก็ หนทางแก้ไขของผมนะครับ ก็คิดว่าในทางตอนนี้นะสำหรับตัวผมเองนะ ไม่พูดถึงคนอื่นแล้วกันนะครับ ก็ถ้าในเมื่อ demand มันน้อยลงนะครับ อุปสงค์มันมากขึ้น supply มันมากขึ้น สินค้ามันเยอะมากขึ้นทำยังไงได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องปรับปรับปรุงตัวเราเอง ปรับปรุงทีมเราเอง เช่น เมื่อก่อนนี้ลูกค้าเคยใช้สมมติว่าประมาณ ห้าหมื่น บาทแดนเซอร์ประมาณ สิบ คนหรือ สิบสอง คน แล้วก็มีเงินจ้าง ตอนนี้ก็คงจะต้องแบบว่าลูกค้ามีเงินแค่ สี่หมื่น แต่ทำได้ไหม บอกว่าทำได้ แต่ว่าคุณภาพบางอย่างที่เรามีอยู่ก็คือเสมอต้นเสมอปลาย ในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการเต้นนะครับ รูปแบบการเต้น การ choreograph นะการเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งเรามีทุนสำรองอยู่แล้ว ก็จะปรับลดเฉพาะเรื่องของบุคลากร เช่นเคยใช้ สิบ หรือ สิบสอง คนก็เหลือเหลือแปดหรือ หก คน แล้วก็จะสามารถใช้อย่างอื่น ถามว่าอลังการไหมเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเราใช้แสงสีเสียงหรือว่า ลูกเล่นอื่นๆ ส่วนอื่นๆที่เราไม่ต้องเป็นคนจ่ายเงิน เช่น ลูกค้าอาจจะไปจ้างแสงสีเสียงของบริษัทเอ่อ light and sound มา โอเค เราก็โอเค ให้ใช้แสงนั้นช่วยเอา เสียงก็โอเค ให้กระหึ่มดังขึ้นแดนเซอร์อาจจะ หก คนก็ยังทำได้อยู่ ก็คือประมาณว่าคุณภาพเราที่ทำงานไปจะไม่ลดลง แต่ว่าข้างในอะครับ เหมือนสินค้าไม่ได้ลดไม่ลดคือให้น้อยลงนิดนึง แต่ว่าไม่ให้ลูกค้ารู้สึกเท่านั้นเอง แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างหมด อันนี้คือทางแก้ไขที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เพราะว่า คือผมเนี่ยครูโจ้เนี่ยจากไม่มีอะไรเลยนะครับ ในชีวิตก็คือเป็นเด็กกระต๊อกกระต่อยธรรมดาเงี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีบ้านไม่มีรถ จนปัจจุบันเนี้ยผมมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นความภาคภูมิใจของการทำงานของอาชีพแดนเซอร์นะครับ ผมมีรถ ผมมีบ้าน ผมมีรีสอร์ทผมมีโรงเรียนที่ใหญ่โต ก็อยากจะฝากน้อง ๆ ทุกคนนะครับ ถ้ารักอาชีพนี้ต้องซื่อสัตย์ต้องให้ความ ไว้วางใจกับลูกค้าให้มากที่สุดนะเนี่ยมีความมั่นคงด้วยนะครับ ในจิตใจของพวกเราทุกคนอ่ะต้องมีความซื่อสัตย์จริง ๆ นะครับ แล้วก็พยายามบอกน้องๆ และทีมงานด้วยว่าเวลาเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ทุกคนถ้าเราเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่ ช่วยบอกน้องๆทุกคนและทีมงานของเราด้วยว่าเวลาคือส่วนสำคัญของลูกค้ามากๆ และของเราด้วยนะครับ ให้ซื่อตรงต่อเวลาแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองครับ ก็คือการได้ทำงานกับ บริษัท Organizer ใหญ่ๆนะครับอย่างสมมติของบริษัท Index ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมาก แล้วก็ได้อันดับนะเป็นอีเวนต์ชั้นนำของโลกนะครับ ได้เป็นอันดับเจ็ดของโลกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็คืองานที่เราไปทำกันที่ World Expo นะครับ ทั้งที่เกาหลีและที่จีนนะครับ ทั้งสองประเทศนี้ค่อนข้างภาคภูมิใจมากเพราะว่าโชว์ที่เราไปทำด้วยกันกับบริษัท Index และทีมงานของแดนเซอร์เนี่ยสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวตัวเราเอง คือในบางครั้ง เอ่อเราที่เป็นแดนเซอร์ เมื่อเราได้สิ่งดีๆ มามีโอกาสให้เราทำงานดีๆเนี่ย พอเราได้ทำดีๆปุ๊บ เราตั้งใจทำมาก มันทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำ ทุกครั้งทุกครั้งทุกวัน และเมื่อไหร่ที่เรากลับย้อนกลับมาดูงานของเราเอง มันเกิดความรู้สึก ภาคภูมิใจ คือถ้าถ้าใครรู้สึกกับงานประเภทนี้มากๆ มันจะเรียกคำว่าตื้นตันนะครับ ไม่รู้ว่าน้องจะเข้าใจกันหรือเปล่า คือถ้าเราทำงานอะไรสมมติน้องๆทำ thesis แล้วได้รับคำชมจากลูกคุณครูหรืออาจารย์มาได้ เอ อย่างเงี้ย มันภาคภูมิใจ มันมันรู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เราทำไปทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตของเรา มันได้รับผลที่ดีอ่ะ เหมือนกับครูครับ ครูรู้สึกดีใจมากที่ได้ไปทำงานเอ็กซ์โปครั้งนี้ เพราะว่า เกือบจะทุกประเทศรู้จักเมืองไทยมากขึ้น รู้จักเรามากขึ้น รู้จักตัวตนว่าประเทศไทยคือใครทำอะไรอยู่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ วัฒนธรรม ประเพณี ความดีงาม รวมทั้งสังคม อาชีพ แล้วก็ความเป็นอยู่ของประเทศไทย มันได้ถูกแสดงออกในงาน เอ็กซ์โป ของโลกอะครับ แล้วเราเป็นคนหนึ่งซึ่งได้ทำงานครั้งนี้เป็นตัวแทนของประเทศไทย คือ สี่ ปีมีครั้งหรือว่าน้อยครั้งมากที่จะจัดขึ้นหรือ สอง ปีมีครั้งแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย มันภาพเป็นความภาคภูมิใจของของครูมากๆ แล้วก็ของบริษัท Variety Dance มากๆเลย มีอีกหลายชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะทำงานกับเอ่อและอีกงานหนึ่งก็คือสำคัญมากคือว่าทำงานให้กับเอ่อพระองค์ท่านนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลของพวกเรานี่แหละครับ ภูมิใจมากที่สนามหลวงทำได้หลายครั้งครับ ทั้งที่สนามหลวงทั้งที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เมื่อไหร่ที่ ที่ตัวครูนะครับ ได้รับงานมอบหมายที่ทำให้ในหลวงเนี่ย รู้สึกว่า เป็นบุญ มีความตื้นตัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากถวายงานท่านค่อนข้าง เต็มที่ คือมีอะไรเท่าไหร่ มีสมองเท่าไหร่ มีมันสมองเท่าไหร่ มีขากี่ขา มีแขนกี่แขน มีใจกี่ดวงเนี่ย มอบให้ท่านคนเดียวเลย แล้วก็ภูมิใจมากที่งานหลาย ๆ งานที่ทำให้พระองค์ท่านเนี่ยผ่านพ้นไปได้ดี แล้วก็ออกมาสวยงามทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีความรักและมีความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา อันนี้ชื่นนี้ประทับใจในตัวผมมากเลยครับ แล้วก็มีอีกหลายงานในงานโทรทัศน์หลายงาน Star Stage เอยหรืองาน Dancing the Star หรือ Super Star งานที่ทำกับพวกศิลปินดาราแกรมมี่ อาร์ เอส ต่างๆ ก็เป็นงานหลายๆงานที่เราภาคภูมิใจนะครับ ในฐานะคนคนหนึ่งซึ่ง ไม่เคยทำอะไรเลยนะและได้มาทำหน้าทำงานอยู่ต่อหน้าคนหลายๆ คนที่เป็นบุคคลสำคัญในประเทศไทย อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของครูมาก แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของบริษัท Variety Dance ค่อนข้างมาก ที่ได้ก้าวมาอยู่เป็นผู้นำนะครับ เป็นระดับ top ในเมืองไทย และได้ทำงานกับผู้ที่มีเกียรติในเมืองไทยค่อนข้างอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของครูค่อนข้างมากนะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ ที่เรียนทางด้านสายนี้นะครับ หรือเป็น choreograph หรือเป็นนักเต้นที่เป็นอิสระนะครับ ว่า คือตอนนี้ ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะหาคนที่เก่งจริงๆในเมืองไทยก็ไม่ใช่ครู และไม่ใช่ทุกคน ครูโจ้คิดว่ามันคงเป็นรุ่นหลังๆของครูมากกว่า ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น คงต้องอาศัยความร่วมมือจากน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ทางด้านของศิลปะ อยากให้ทุกคนนะมีความสามัคคีกันนะครับ ในเรื่องของเงินเรื่องของการตลาดเนี่ยก็ควรจะมีกองกลางมี center นะครับ มีการที่พูดคุยกันมากกว่า ไม่ควรจะมาทะเลาะกัน หรือว่าแข่งแย่งชิงดีกันนะครับ งานที่มีอยู่ก็ควรจะแบ่งๆกัน หรือการเต้นก็ควรจะมีการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของฮิปฮอป เป็น street เป็น popping อะไรต่างๆ หรือจะเป็นบัลเล่เป็นคลาสสิก เราควรจะมีการจอยกันบ้างบางครั้ง เพื่อจะให้งานของเรามันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ฝากน้องๆให้สามัคคีกันดีกว่านะครับ รักกันทุกๆค่าย ให้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นแดนเซอร์ก็ควรจะ take class บ่อยๆนะครับ เข้าคลาสเต้นรำบ่อยๆ ออกกำลังกายเยอะๆ ไม่ควรจะรู้แค่หนึ่งเดียวนะครับ อันนี้ขอบอกตรงๆนะครับ ว่าควรจะรู้ถึง สาม หรือ สี่ หรือ ห้า ประเภทเลยว่าจะเป็นบอลลูมลีลาแจ๊สฮิปฮอปฟังก์บัลเล่หรือไม่อะไรอีกต่างๆยิมนาสติก คือในสมัยปัจจุบันเนี้ยอีกนิดนึงนะ ก็คือว่ามันมีความหลากหลายค่อนข้างมากในด้านการเต้น Contemporary Dance เนี่ยเข้ามาแรงมาก และ Contemporary การสื่อสารที่ผสมผสานกันลงตัวมากๆระหว่างกันเต้น street dance กับเต้นคลาสสิก มันลงตัวค่อนข้างมาก น้องจะเห็นได้ตามรายการ So You Think You Can Dance ต่างๆเนี่ยเอา contem เข้ามาบวกและประสานกันได้อย่างกลมกลืน เพราะฉะนั้นครูก็ขอคิดบอกน้องๆเลยว่าน้องๆทุกคนจะต้องเรียนทุกสไตล์ อย่ายึดว่าเรียนแค่อันเดียวแล้วอยู่รอด ในอนาคตหนูต้องแข่งขันกันค่อนข้างมากนะครับ การแข่งขันกันก็ต้องคือต้องมีหนึ่งที่ดี ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเน่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ มีอาชีพที่ดีในวงการแดนเซอร์ต่อไปนะครับ โชคดีครับ